ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า
นี่แหละอยู่ในศาลาแก้วกู่ ทางให้คนท่องเที่ยวให้คนชม มีแต่ภาพงามๆ พี่น้องเอ้ย สอนอยู่เมืองหนองคายเด้อ เด้อ เมืองหนองคาย อันนี้ภาพอยู่ในเมืองหนองคาย สูงพี่น้อง สูงหลาย จั่งว่าได้คอยนั่นเอา สูงแท้สูงว่า ประมาณ 30 ฟุต สูงจนได้แหงนเบิ่งพี่น้องเอ้ย สูงคักสูงแน่ มีเบิดทุกรูปแบบพี่น้องพุ้นนะ สูงใหญ่ ใหญ่คัก งาม มีต้นดอกไม้ดอกไหล งามคักงามแน่ อยู่ศาลาแก้วกู่ อันนี้หาบหยังน้อนี่เนาะ ในตำนานหาบหยังน้อนี่เนาะ สวนดอกไม้ก็งามพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดให้คนเบิ่งสวนดอกไม้งามหลาย งามหลากหลายเลย คนบ่ขาด ขนาดเพิ่นปิดเด้นี่ ขนาดเพิ่นปิดก็ยังส่ำนี่ ยังมีคนหลั่งเข้ามาอยู่เด้ ขนาดเพิ่นปิดเด้นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง รูปภาพงามใหญ่สูง พุ้นน่ะ อันนี้เมืองท่องเที่ยวในเมืองหนองคาย การท่องเที่ยวในเมืองหนองคาย เมืองท่องเที่ยว งามคักงามหลายพี่น้องงามหลายงามหลาย นะ มาลอดนี่เป็น อย่างทางผ่านเข้าเมือง กายครเพิ่นเขียนไว้ ผู้ใดเกิดปีใดมาบูชาปีนั้น เห็นบ่พี่น้อง เกิดปีใดมาไปเขาไปใจทูบใจเทียน ปีนั้นที่เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นที่เขียนไว้บอก ใครเกิดปีใด ไปบูชาแล้วค่อยลอดผ่านเข้าไปได้ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา ผ่านนี่เข้าไปแล้วก็ถือว่ามาสะเดาะเคราะห์พี่น้อง ถือว่ามาสะเดาะเคราะห์ เข้าไปในมีวงกลมอีกดิพี่น้องบ่แม่นว่าเข้าไปซื่อๆดิผ่านเข้าไปแล้วแล้วดิ มีวงกลม ปวดยางอ้อมซะก่อน อธิษฐานยางอ้อม เห็นบ่พี่น้องแต่ละภาพมันมีปีนั้นปีที่เพิ่นเขียนไว้เบิดแล้ว คุณทางในบ่นี่ทางในเข้าไปย่างอ้อมพุ่นทางในบ่ เข้าไปย่างอ้อม พวกเราเห็นบ่พี่น้อง กงจักร กงกำกงเกียน ที่เพิ่นเทียบได้กงกำกงเกียนเวียนเกิดเวียนตายว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าสำคัญเบิดอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่สำคัญเบิดบ่แม่นว่าบ่สำคัญนี่พี่น้องสำคัญเบิด เอาบาดนี้ เบิ่งทางในพี่น้อง เบิ่งทางใน เบิ่งทางในบาดนี้ เบิ่งทางในเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ เพิ่น อันเพิ่นเฮ็ดแบบว่า สั่งสอนคนอยู่ในนรกสวรรค์ตายไป มีกองฟืนกองหยัง มีความหมายเพิ่นเบิดอยู่ในนี่ แต่ว่าบ่สามารถที่แปลได้ทันหรอก หลาย ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาตามรูปเด้อพี่น้องเอ้ย คันไผอยากเห็นมาเมืองหนองคาย มาศาลาแก้วกู่หนองคาย นี่ละ ศาลาแก้วกู่เมืองท่องเที่ยวของเมืองหนองคาย
ขอบคุณค่ะ